สิบสี่ ตุลาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้ยังอยู่มาตรา เจ็ดสิบแปด เช่นเดิมนะคะ แต่เราถึงวงเล็บ สี่ กันแล้ว ความรับผิดในกรณีการขายสินค้านะคะ มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สี่ ค่ะ อยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร ลักษณะ สอง ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวด สี่ ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วน หนึ่ง ข้อความทั่วไป ดังนั้นมาตรา เจ็ดสิบแปด อยู่ภายใต้ส่วน หนึ่ง หมวด สี่ ลักษณะ สอง แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ค่ะ ซึ่ง เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สี่ ที่เราจะพูดถึงก็คือเป็นเรื่องของ Tax Point เหมือนเดิมเนาะ แต่เป็นความรับผิดในกรณีที่การขายสินค้าโดยการส่งออกค่ะ ค่ะ เจ็ดสิบแปด นะคะ มาตรา เจ็ดสิบแปด เราเรียนไปแล้วในวงเล็บหนึ่ง เรียนไปเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมเนาะ วงเล็บหนึ่งเขาพูดว่าการขายสินค้านอกจากที่อยู่ในบังคับ สอง สาม สี่ หรือ ห้า นะคะ ก็จะมีรายละเอียดของวงเล็บหนึ่ง ตรงวงเล็บหนึ่งเนี่ยค่ะ ถือเป็นกฎหมายทั่วไป ส่วนวงเล็บ สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ ก็เป็นกฎหมายพิเศษ <coughs> ขออภัยค่ะ ท่านอาจารย์สุเทพบอกเสมอเนาะ กฎหมายพิเศษย่อมใช้บังคับก่อนหรือยกเว้นกฎหมายทั่วไป ดังนั้นถ้าเข้าวงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บสี่ หรือวงเล็บห้า Tax Point จะเป็นไปตามนั้น ถ้าไม่เข้า สอง สาม สี่ ห้า Tax Point จะกลับไปที่วงเล็บหนึ่งนะคะ Tax Point ของการขายสินค้า คราวนี้วันนี้เรามาเรียนกฎหมายพิเศษก็คือวงเล็บสี่ การขายสินค้าโดยการส่งออกนะคะ ให้ความรับผิดเกิดขึ้นดังต่อไปนี้อ่ะมาอีกแล้วนะคะ มีพิเศษของพิเศษอยู่อีกนะคะ ก็คือกอไก่บอกว่าการส่งออกนอกจากที่ระบุในวงเล็บขอไข่หรือคอควาย แสดงว่าถ้าเราดูเฉพาะวงเล็บสี่เนี่ยค่ะ ขอไข่กับคอควายเป็นกฎหมายพิเศษเนาะ แต่กอไก่เป็นกฎหมายทั่วไป ดังนั้นถ้าเข้าขอไข่กับคอควาย ให้ไปใช้ตามขอไข่กับคอควาย ถ้าไม่เข้าให้กลับมาใช้กอไก่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูขอไข่กับคอควายกันก่อน ขอไข่การส่งออกในกรณีที่นำสินค้าเข้าไปในเขตปลอดอากรนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไป การส่งออกในกรณีที่นำสินค้านั้นเข้าไปในเขตปลอดอากร ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ สิบสี่ วงเล็บกอไก่ ให้ความรับผิดเกิดขึ้นในวันที่นำสินค้าในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตดังกล่าว ก็คือขอไข่บอกว่าอะไรคะ วันนี้ถ้าเราส่งออกอะค่ะ สินค้าเข้าไปในเขตปลอดอากร เขตปลอดอากรจำได้ไหมสอนไปแล้วในนิยาม เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง เนาะ เขตปลอดอากรก็ยังอยู่ในประเทศไทยนะคะ ยังอยู่ในประเทศไทย แต่เราก็จะเรียกว่าการส่งออกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่เราขายสินค้าค่ะ เข้าไปในเขตปลอดอากร ตาม เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ สิบสี่ วงเล็บกอไก่เนี่ย Tax Point เกิดขึ้นณวันที่เรานำสินค้าเข้าไปในเขตปลอดอากรนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ สิบสี่ วงเล็บกอไก่อีกนิดนึง เวลาอ่านกฎหมายอะค่ะ มันจะต้องเชื่อมโยงกันเนาะ ถ้าเราจำไม่ได้ว่า เฮ้ย เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ สิบสี่ วงเล็บกอไก่คืออะไร เราต้องกลับไปอ่านนะ ไม่ใช่แบบว่า เออ เราเขตปลอดอากรแหละ ดังนั้นจบเลยที่ขอไข่ คือกลับไปอ่านให้ละเอียดนิดนึงว่าเคสของเราที่เรากำลังทำงานอยู่อะค่ะ หรือที่เรากำลังศึกษาอยู่นั้น มันใช่เคสเดียวกันกับที่กฎหมายระบุหรือเปล่านะคะ เราก็ไปดู เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งวงเล็บสิบสี่วงเล็บกอไก่กันนิดนึง อ่า สิบสี่ วงเล็บกอไก่บอกว่าอะไรคะ การส่งออกหมายความว่าส่งออก สินค้า ส่งสินค้าออกนอกราชอาณาจักรเพื่อส่งไปต่างประเทศ และให้หมายความรวมถึงกอไก่ก็คือการนำสินค้าในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตปลอดอากรนะ เมื่อกี้ก็อธิบายเสริมไปแล้วว่าไอตัวนำสินค้าเข้าไปในเขตปลอดอากร เขตปลอดอากรก็คืออ่าเขตตามนิยามของเขตปลอดอากรเนาะ แต่ว่าอันนี้ขยายความเพิ่มว่าเป็นการนำสินค้าจากในราชอาณาจักรนะ ก็คือในประเทศนะ เข้าไปในเขตปลอดอากร ซึ่งคำว่าเขตปลอดอากรก็มีนิยามของมันอีกนะคะ ที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งวงเล็บยี่สิบเอ็ดจำได้ไหม เขตปลอดอากร หมายความว่าเขตปลอดอากร ตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ก็คือ Free Trade Zone เนี่ยหมายความว่าเขตปลอดอากรตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรก็คือ Free Zone และหมายความถึงเขตอุตสาหกรรมส่งออกตามกฎหมายว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็คือ Industrial Estates Authority of Thailand นะคะ ก็คือ ไอ อี เอ ที นะคะ หรือบางคนก็จะ ไอ อี เฉินกินนะคะ และเขตที่มีกฎหมายกำหนดให้ยกเว้นอากรขาเข้า อันนี้คือนิยามเขตปลอดอากรทั้งหมด ดังนั้นมาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บสี่ tax point ที่เราดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เจ็ดสิบแปด วงเล็บสี่ วงเล็บขอไข่ tax point ที่เราดูเมื่อกี้นี้เขากำลังหมายความว่าคุณถ้านำคุณนำสินค้าเข้าไปใน free trade zone นะ ซึ่ง free trade zone เนี่ยประกอบด้วย free zone กับ ไอ อี เอ ที นะ ถ้าเข้าไปอย่างนั้นเมื่อไหร่นะคะ tax point จะเกิดขึ้นเมื่อวันที่นำสินค้าในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตดังกล่าว คราวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าวันไหนนะคะ ก็จะมีเอกสารของศุลกากรเนาะ เป็นใบคำร้องขอนำของในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตปลอดอากร เขตประกอบการเสรีนะคะ ซึ่งก็จะมีวันที่ตรงนี้นะ จะมีลูกศรโยงให้ดูแล้วเนี่ย จะเป็นวันที่ตรงนี้ค่ะ ก็คือวันที่ที่เกิด tax point คือวันที่เรานำสินค้าในราชอาณาจักรขอเข้าไปในเขตปลอดอากรนะคะ เข้าไปในเขตปลอดอากร อ่า ตอนนี้ก็คือตัวอย่างของ เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สี่ วงเล็บขอไข่ เอกสารกสกหนึ่งสองสองนะคะ ค่ะ ต่อมา คอควายกันบ้างนะ กฎหมายวงเล็บสี่บอกอะไรกอไก่บอกว่ายกนอกจากขอไข่กับคอควาย ขอควาย ขอไข่เราไปดูแล้ว โอเค มันคือเขตปลอดอากรนะ free trade zone คอควายเขาบอกว่าอะไรคะ การส่งออกซึ่งสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าทัณฑ์บนตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร อันนี้กำลังพูดถึงคลังสินค้าทัณฑ์บนก็คือ bonded warehouse เนาะ ให้ความรับผิดเกิดขึ้นก็คือ tax point เกิดขึ้นพร้อมกับความรับผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ก็คือ tax point เหมือนขอไข่นั่นแหละนะคะ ก็คือเมื่อวันที่นำของเข้า เขตนั้นๆนะคะ ซึ่งเอกสารก็จะใช้ชุดเดียวกันด้วยนะคะ เป็นกสกหนึ่งสองสอง คราวนี้เรามาดูคลังสินค้าทัณฑ์บน บางคนอาจจะแบบเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกอะไรคือคลังสินค้าทัณฑ์บน คลังสินค้าทัณฑ์บนหรือว่า bonded warehouse นะคะ โดยปัจจุบันนะคะจะมีเป็นพื้นที่ที่ศุลกากรนะคะ ให้ใช้เพื่อใช้ในการเก็บของในการเก็บของเพื่อนำไปแสดง หรือเก็บของเพื่อนำมาผลิตผสมประกอบบรรจุ หรือดำเนินการด้วยวิธีการใดก็ตามในคลังสินค้าทัณฑ์บนแล้วค่อยเอาของเนี่ยค่ะออกมาขายนะคะ คลังสินค้าทัณฑ์บนนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเพื่อเก็บของเก็บของในคลัง แบบที่สองเพื่อแสดงและขายของที่เก็บในคลัง อย่างที่สามคือเพื่อผลิตผสมประกอบบรรจุ หรือดำเนินการวิธีอื่นใดเกี่ยวกับของที่เก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะในเว็บไซต์ของศุลกากรขอขอบคุณข้อมูลจากกรมศุลกากรนะคะ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสแกน คิว อาร์ ไปได้นะคะ เอา คิว อาร์ วางไว้ให้แล้ว ถ้าต้องการศึกษาเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะมีประเภทของคลังสินค้าทัณฑ์บนในเว็บไซต์ของกรมศุลกากรนะคะ มีหลายประเภททีเดียวนะคะ อ่าหรือถ้าใครต้องการทราบความแตกต่างเมื่อกี้เรารู้แล้วเอ้ยขอไข่เขตปลอดอากรคอควายคลังสินค้าทัณฑ์บน เอ๊ะ แล้วมันต่างกันอย่างไรนะคะ อาจารย์อ้อย อาจารย์สุทธิการกฤษไกรวันนะคะ ก็มาสอนเอาไว้นะคะ มีมามามาพูดคุยกันเนาะในแท็ก อ่าอภัยขออภัย อันนี้ใน Custom Easy นะคะ ไม่ใช่แท็กใน Custom Easy อี พี ที่ ยี่สิบ ค่ะ คุยสบายๆได้ความรู้กับอาจารย์อ้อยนะคะ เช่นกันสามารถสแกนแล้วก็เข้าไปดูได้เพิ่มเติมสามารถดูฟรีได้นะคะ ในเว็บไซต์ Tax Easy ค่ะ รายการที่เกี่ยวกับกฎหมายศุลกากรค่ะ โดยอาจารย์สุทธิการกฤษไกรวันผู้เชี่ยวชาญกฎหมายศุลกากรนะคะ อ่ะแล้วเหมือนเดิมเช่นเดิมอย่างที่บอกว่าเอกสารมันก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะเพราะเขาบอกว่าอะไรให้ความรับผิดเกิดขึ้นพร้อมกับความรับผิดตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ดังนั้นก็เหมือนเดิม พี่ว่ายังไง พี่ศุลกากรว่ายังไงน้องว่าอย่างนั้น พี่ศุลกากรมีเอกสารให้นำเข้าเขตนะคะ คือกสกหนึ่งสองสองแล้วก็มีวันที่ด้วย Tax Point ของสรรพากรก็ว่าตามกันนะ มาตรา เจ็ดสิบแปดวงเล็บคอควายก็ยึดถือวันที่ที่เรานำของนั้นเข้าคลังสินค้าทัณฑ์บนนั่นเองนะคะ ในเขตศุลกากร อ่ะเราจบแล้วนะ เจ็ดสิบแปด วงเล็บสี่ วงเล็บขอไข่เขตปลอดอากร Free Trade Zone คอควายคลังสินค้าทัณฑ์บน Bonded Warehouse คราวนี้เราก็จะกลับมากอไก่กันแล้วนะคะ เขาบอกว่าอะไรกอไก่บอกว่าการส่งออกนอกจากที่ระบุในขอไข่หรือคอควาย ก็คือถ้าเขตปลอดอากรก็ไปดูขอไข่ ถ้าคลังสินค้าทัณฑ์บนก็ไปดูคอควาย ถ้าไม่ใช่ทั้งสองอัน ไม่ใช่ทั้ง Free Trade Zone ไม่ใช่ทั้ง Bonded Warehouse กลับมาที่กอไก่นะคะกอไก่บอกว่าอะไรคะ การส่งออกนี้ให้ความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อชำระอากรขาออก วางหลักประกันขาออก หรือจัดให้มีผู้ค้ำประกันอากรขาออกนะคะ ปัจจุบันอาจารย์อ้อยบอกว่าจะมีของจำจำชนิดไม่ได้นะคะ จะมีอยู่ประมาณสี่ชนิดที่ประเทศไทยอะค่ะ เก็บ เก็บอากรขาออกนอกนั้นก็คือไม่มีดังนั้นบางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยส่งออกแวตศูนย์ไม่มีอากรท่องแบบนี้ไม่ได้นะบางทีในรายละเอียดเชิงลึกมันมีแหละเพียงแต่ว่าโดยประสบการณ์ของเราเราอาจจะไม่ได้เจอมันเท่านั้นเองนะคะเราอาจจะยังไม่ได้เจอมันดังนั้นถ้าเราเจอมันในสินค้าประเภทตามที่ต้องเสียอากรขาออก tax point ไปเกิดขึ้นเมื่อวันชำระอากรนะ tax point ไปเกิดขึ้นถ้าคุณไม่ได้ชำระอากรแต่คุณวางหลักประกันอากรขาออกหรือคุณจัดให้มีผู้ค้ำประกันอากรขาออก tax point เกิดขึ้นณตอนนั้นแต่ถ้าไม่ใช่ของที่ต้องเสียอากร ไม่ใช่ของที่ต้องเสียอากรก็จะอยู่ประโยคถัดไปเขาบอกว่าอะไรเว้นแต่ในกรณีที่ไม่ต้องเสียอากรขาออกหรือได้รับยกเว้นอากรขาออกแล้วแต่กรณี tax point ก็คือถือว่าความรับผิดเกิดขึ้นในวันที่มีการออกใบขนสินค้าขาออกตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรอ่าอันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงเราจะรู้ได้อย่างไรว่าวันไหนออกใบขนนะชิปปิ้งจะมาบอกเราไหมเฮ้ยวันนี้ฉันออกใบขนนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะ อ่า สถานะในใบขนสินค้าขาออกค่ะอันนี้ไม่แน่ใจสำหรับบางท่านที่ยังไม่เคยทำต่างประเทศเดี๋ยวจะมีจะมีใบขนมาโชว์ให้ดูด้วยนะคะสำหรับบางท่านที่เคยทำแล้วก็อาจจะแบบพอคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะสถานะใบขนสินค้าขาออกค่ะมีทั้งหมดสี่สถาสี่สถานะนะคะก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ตกศูนย์เป็นตัวหนึ่ง ศูนย์ สี่นะคะซึ่งในเอกสารเขาจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้าเออไม่เคยถามอาจารย์อ้อยสักทีว่า ศูนย์ เก้า ย่อมาจากอะไรเดี๋ยวลองหาข้อมูลเพิ่มด้วยนะคะอ่ะศูนย์มีทั้งหมดสี่สถานะสถานะที่หนึ่ง declaration draft ก็คือเป็นใบขนที่อยู่ในระหว่างการร่างสถานะที่สถานะที่สอง declaration accept ก็คือข้อมูลที่ผู้ประกอบการตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลถูกต้องนะคะจากนั้นจึงมีการส่งผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ไปยังกรมศุลกากรแล้วและเมื่อมีการชำระภาษีอากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานะก็จะเปลี่ยนเป็น status ศูนย์ สองหรือถ้าเราไม่มีภาษีชำระอากรที่ต้องชำระเมื่อกรมสอบกรมศุลกากรตรวจสอบเรียบร้อยแล้วสถานะก็จะเปลี่ยนเป็น status ศูนย์ สอง นะคะแล้ว status ศูนย์ สาม ก็คือ Goods Transaction Control Already Check ก็คือเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะได้ตรวจสอบสินค้าและและรับรองข้อมูลว่าผู้ประกอบการได้สำแดงข้อมูลอย่างถูกต้องเราบอกเฮ้ยเอาเอ่อเครื่องคิดเลขออกไปทั้งหมดหมื่นชิ้นอ่ะมันมีหมื่นชิ้นนะแต่แต่ศุลกากรเขาสุ่มนะคะเขาคงไม่ได้มานั่งนับทุกอันไม่งั้นของไม่ต้องออกกันพอดีนะคะอ่ะกรณีตรงเนี้ยก็คือตรวจสอบและถูกต้องตามสินค้าที่นำเข้าส่งออกต่างๆก็คือถือว่าเรียบร้อยและ already check ถือว่าเป็น status ศูนย์ สาม และ status สุดท้ายค่ะ status ศูนย์ สี่ goods load นะคะก็คือใบขนสินค้านั้นมีการส่งออกโดยสมบูรณ์หมายถึงยานพาหนะที่ใช้บรรทุกสินค้านั้นได้ออกเดินทางออกจากราชอาณาจักรไทยแล้วคือเรือก็ออกจากท่านะคะเป็นของลงเรียบร้อยโหลดปุ๊บของออกเรียบร้อยแล้วนะคะและถ้าในส่วนของการนำเข้าหมายถึงตัวแทนออกของได้ดำเนินการพิธีการศุลกากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเข้ามาแต่วันนี้เราเรียนเรื่องขาออกเนาะอ่ะคราวนี้เรากลับมา tax point เกิดตรงไหน declare draft accept หรือ check หรือว่า load นะเรากลับไปดูเจ็ดสิบแปดนิดหนึ่งวงเล็บสี่วงเล็บกอไก่เขาบอกว่าอะไร เกิดขึ้นในวันที่มีการออกใบขนสินค้าตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรนะคะ ดังนั้นการออกใบขนสินค้าก็จะเหลือแค่ไม่หนึ่งก็สองเนี่ยแหละ ไม่หนึ่งก็สองเนาะแต่หนึ่งเนี่ยอยู่ระหว่างการร่างคงไม่ใช่เนาะคงไม่ใช่เรียกว่าตามกฎหมายศุลกากร ไม่งั้นเราร่างอยู่ที่บ้านเอ้ยศุลกากร accept แล้วหรอยังศุลกากรก็จะไป accept ที่ ศูนย์สอง นะคะ ดังนั้น status ที่ tax point เกิดขึ้นในทางภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราจะต้องนำมาลงรายงานภาษีขาย ที่เราจะต้องเอา exchange rate มาคำนวณ เพื่อแปลงค่าเงินตราต่างประเทศ กรณีที่ขายเป็นเงินสกุลเงินต่างประเทศ แปลงเป็นบาทในรายงานภาษีขาย คือใบขนที่เป็น status ศูนย์สองศูนย์เก้า นะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นยอดที่จะยื่นในภพสามสิบนะคะรายได้ที่อยู่ในกลุ่มของ แวต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอ่า นี้เรามาดูตัวอย่างนะคะก็บอกเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาให้ดูเนาะอันนี้ใบขนสินค้าขาออกก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตารางตาราง อ่าก็จะมีเรื่องของรายละเอียดว่าเออซื้อของใครยานพาหนะอะไรขายเป็นเงินตราสกุลไหนนะคะ แล้วก็มีการอ่าเวลาเราออกนี่เราออกโดย เอฟ โอ บี เนาะเดี๋ยวรายละเอียดของ เอฟ โอ บี เราจะไปเรียนตอนมาตราที่เรา ที่ถึงณตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้ใบขนสินค้าขาออกเห็นไหม มันจะมี declare accept ตัวนี้ค่ะคือ ศูนย์สองศูนย์เก้า ตัวที่ลูกศรสีแดงชี้เพราะอะไร ก็คือ accept แล้วนะศุลกากร accept แล้วนะ หลังจากนั้น good check เห็นไหมเช็คของก็คือ ศูนย์สามศูนย์เก้า วันที่ สิบห้า หลังจากนั้น good load วันที่ ยี่สิบ เดือน หนึ่ง ซึ่งมันก็จะไปตรงกับด้านล่างเห็นไหมด้านล่างซ้าย นะคะ ศูนย์สี่ศูนย์เก้า รับบรรทุก ยี่สิบ เดือน หนึ่ง สองห้าหกห้า อันนี้ก็ ยี่สิบ เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดังนั้นวันที่ที่เราจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนในการแปลงค่าเงินบาท ในการยื่นภาษีขาย Tax Point เกิดขึ้นเมื่อ accept declaration ของใบขนสินค้าจึงจึงเป็นวันที่ สิบสาม เดือน หนึ่งนะ แต่วันที่ที่เราจะรับรู้รายได้ กรณีที่เราขาย ซี ไอ เอฟ เอฟ โอ บี เนาะก็คือของออกจากท่าเรือเนาะ Incoterm ก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือน หนึ่งนะคะ ดังนั้น การบันทึกบัญชีรายได้ กับการบันทึกภาษีขายจะ diff กันนะคะ เราต้องกระทบยอดในภงดห้าสิบกับภพสามสิบกรณีที่ขายเป็นเงินตราต่างประเทศนะคะ จะ diff กันด้วยอัตราแลกเปลี่ยนเพราะมันคนละวันกันค่ะ อ่า สรุปวันนี้เราก็จบไปแล้วเนาะ มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สี่กไก่ บอกว่าส่งออกเกิดขึ้นเมื่อออกใบขน ส่งนอกจากขอกับคอควาย ขอไข่ก็คือออกเขตปลอดอากร คอควายก็คือออกเข้าคลังสินค้าทัณฑ์บน tax point เกิดขึ้นเมื่อวันนำสินค้าเข้าไปในเขตปลอดอากร หรือว่าคลังสินค้าทัณฑ์บนนั่นเอง นะคะจบแล้วค่ะ ตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้มาทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นด้วยบริการของ Tax-EZ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัปเดตกฎหมายสมาชิกจะได้รับอีเมลนะคะจากทางเรานะคะ อัปเดตกฎหมายเลยกฎหมายออกวันนี้เท่าที่เห็นนี่ไม่เกิน สอง วันได้แน่นอนนะคะอ่าแล้วก็ได้รับเป็นอีเมลไปถึงท่านโดยเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ก็สามารถดูได้ดาวน์โหลดได้ Copy ได้นะคะ คิว แอนด์ เอ มีข้อกฎหมายมีคำถามหลาย ๆคำถามนะคะ ที่สามารถอ่านเป็น case study สามารถเข้ามาค้นคว้าแล้วก็ Copy ไปได้นะคะ หรือแม้แต่ท่านท่านท่านใดเป็นสมาชิกนะคะก็สามารถสอบถามผ่านเว็บไซต์มาได้คำถามของท่านก็จะไปอยู่ในห้องคำถามของฉันนะคะ สมาชิกแบ่งเป็น สอง ประเภทนะคะ สมาชิกประเภททั่วไปกับสมาชิกประเภท วี ไอ พี ค่ะ สมาชิกประเภททั่วไปสามารถสอบถามคำถามได้ สามคำถามต่อเดือน แต่การตอบคำถามของเราอะค่ะ จะเป็นตอบคำถามภายใน สามถึงสิบ วันทำการขึ้นอยู่กับคิวช่วงนั้นขึ้นอยู่กับตารางเวลาของที่ปรึกษาของทีมที่ปรึกษานะคะ แต่ว่ายังไงก็ไม่เกิน สิบ วันทำการ ซึ่งเนสเซก็ประมาณสัก สอง อาทิตย์เนาะเพราะว่า สิบ วันทำการมีเสาร์อาทิตย์มีนักขัตฤกษ์อีกบางเดือนนะคะแล้วก็ขออัปเดตเลยละกันเดี๋ยวปลายปีนี้นะคะ ฟังก์ชันสมาชิกทั่วไปตรงนี้ค่ะจะอัปเดตเหลือแค่หนึ่งคำถามเท่านั้นต่อเดือนนะคะจริงๆแล้วนี่มันเป็น roadmap ของเราตั้งแต่ต้นแหละเราเริ่มต้นเปิดเว็บมาด้วย ห้าคำถามเนาะปลายปีนี้จะเป็น สิบเก้า พฤศจิกายนวันเกิดน้องอีซี่นะคะจะเป็นครบ สี่ ปีแล้วนะคะเราเป็น ห้าคำถามแล้วประมาณสักน่าจะปีหนึ่งมั้งคะเราก็เปลี่ยนเป็น สามคำถามนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะก็คืออยู่ที่ หนึ่งคำถามคือจริงๆแล้วเราตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งคำถามเนาะสำหรับสมาชิกทั่วไปแต่เราก็เป็น roadmap ขยายให้ทุกท่านได้ลองเอ้ยการตอบของเราเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงรู้จัก Tax-EZ ระดับหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็อย่างไรเนี่ยตัวสมาชิกทั่วไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งคำถามตอบคำถามไม่เกิน สามถึงสิบ วันทำการนะคะอยู่ภายในนี้และสมาชิกอีกประเภทค่ะคือ วี ไอ พี ค่ะ วี ไอ พี คือเราอะไม่ได้จำกัดคำถามแต่ว่าเราจำกัดเป็นชั่วโมงในการให้คำปรึกษา ทั้งนี้ชั่วโมงนี้รวมถึงการค้นหาด้วยนะนะคะแล้วก็ วี ไอ พี นะคะสามารถอสอบถามมาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เนาะอีเมลส่วนตัวของที่ปรึกษาเราจะมีที่ปรึกษาดูแลท่านโดยเฉพาะเลยนะคะตกปีละ หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะถ้าจำไม่ผิดหรือ เก้าพันเก้าร้อยสิบ ประมาณนี้นะคะขออภัยจำ rate ตัวเองไม่ได้ซะงั้นนะคะหารต่อเดือนแค่พันกว่าบาทสำหรับคนที่จะมีที่ปรึกษาส่วนตัวสำหรับบริษัทของคุณนะคะกรณีนี้คำถามจะได้เร็วขึ้นนะคะจะได้เร็วขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปต่อคิวอารมณ์คล้ายๆไปเข้าดิสนีย์แลนด์แล้วมี fast track นะคะอันนี้ก็จะเป็น วี ไอ พี แต่ว่าเราจะจำกัดชั่วโมงอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อเดือนนะคะไม่เกินนี้นะคะแล้วก็ห้อง testing ค่ะเป็นห้องใช้แบบทดสอบตอนนี้สามารถเข้ามาเล่นได้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ซื้อคอร์ส Tax การใช้ประมวลรัษฎากรอย่างมืออาชีพเดี๋ยวเราจะต้องได้ใช้ห้อง testing นี้กันนะคะที่ซื้อไปแล้วนะคะสามารถเข้ามา test เดี๋ยวเราจะได้รับใบ certificate จากท่านอาจารย์สุเทพนะคะลงนามโดยท่านอาจารย์สุเทพถ้าเราสอบผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อสอบไม่ยากค่ะแล้วไม่เปลี่ยนด้วยเพียงแต่เราไม่เฉลยข้อสอบแต่ละแต่ละ อี พี มีแค่สิบข้อไม่ได้เฉลยนะคะและก็ training ค่ะก็คือรายการนี้อย่างเช่นวันละมาตราหรือว่ามีอีกหลายรายการมากมายนะคะ Tax Case Study โดยท่านอาจารย์สุเทพ Tax Cafe โดยท่านอาจารย์สุเทพอาจารย์อ้อยแล้วก็อาจารย์ปริพลนะคะสับเปลี่ยนกันมาพูดคุยนะคะแล้วแต่ว่าว่า อี พี ไหนท่านใดคุยกับใครนะคะเพื่อให้เรามองเป็นเหมือนแบบครบ loop อะค่ะ Tax Cafe เนาะแล้วก็มีอะไรมี เอช อาร์ พาคุยมี Tax Easy Sensei รองรับสามภาษานะคะแล้วมีรายการอะไรอีกภาษีชาวบ้านมีหลายรายการมากค่ะยังไงลองไปดูทุกรายการเนี่ยเป็นรายการฟรีทั้งนั้นเลยนะคะ training สามารถไปเปิดดูได้เลยตรงเลือกแท็บ All ค่ะก็จะเป็นช่องฟรีวิดีโอสามารถดูได้เลยแต่ถ้าเกิดสมาชิกเราก็พิเศษสามารถดาวน์โหลดเอกสารแล้วก็คำตอบในการในแต่ละ อี พี ได้ด้วยนะคะแล้วก็ Revenue Code อันนี้จริงๆเราพัฒนามาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าตอนนี้ drop ไปมันมีหลายๆเรื่องที่จัดการเดี๋ยวอนาคตมีเวลาเราจะกลับมาใหม่นะคะตอนนี้ที่ ตั้งใจเอาไว้ค่ะก็คือจะทำในเรื่องของภาษาให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะคะ ภาษาอังกฤษที่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เอ่อ คิว แอนด์ เอ เพิ่มเติมนิดนึง คิว แอนด์ เอ ข้อหารือกรมสรรพากรค่ะ ตอนนี้เรามีการไปแปลนะคะ เราก็จะมีน้องที่เป็นทีมงานแผนกแปล แปลเป็นส่วนของข้อหารือกรมสรรพากรจะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะคะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน เพื่อที่บางครั้งในสมาชิกก็จะได้หยิบไปใช้งานง่ายๆ ที่เราไปดีลกับต่างชาติก็จะได้อ่ะไม่ต้องไปเสียเวลานั่งแปล เราก็สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปให้ได้ ขออภัยขายของยาวไปหน่อยนะคะ แต่เชื่อเลยว่าบริการของเราเนี่ยครอบคลุมและจะเป็นเรื่องง่ายถ้าคุณใช้บริการของเรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ
ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจประมวลรัษฎากร และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องครับ แล้วคุณล่ะ สมัครหรือยังครับ